เทคนิคในการเพิ่มความร่วมมือในการรักษาหรือการใช้ยาของผู้ป่วย ก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การ integrate new behavior เข้าไปในไลฟ์สไตล์ของผู้ป่วย การใช้เครื่องมือช่วยเตือนการรับประทานยา หรือการให้คำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับการให้ความร่วมมือในการรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง และเห็นความสำคัญของการให้ความร่วมมือในการรักษา และนอกจากนี้การส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้มีส่วนในการติดตามผลการรักษาด้วยตนเอง ก็จะช่วยเพิ่มความร่วมมือในการใช้ยาและการรักษาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย นอกจากเทคนิคที่เราส่งเสริมให้ผู้ป่วยต้องรู้จักดูแลตนเองแล้ว ตัวเราเองที่เป็นเภสัชกรหรือบุคลากรทางการแพทย์ ก็ต้องมีการติดตามผู้ป่วยเกี่ยวกับการรักษาและการใช้ยาอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้การ refer ผู้ป่วยไปยังบุคลากรทางการแพทย์ที่เหมาะสม ก็เป็นอีก strategy หนึ่งในการเพิ่มความร่วมมือในการรักษาผู้ป่วย